นี่ก็เอา รถมาทดสอบเนาะ รถสร้างสรรค์ รถสร้างสรรค์ทั้งอำเภอเมือง อุบล ตอนนี้ก็ ตอนนี้มันเป็นดินทรายเนาะดินทรายที่ไถหุดแล้วเนาะ ที่สร้างเคยไถหุดแล้วแล้วก็ มันเป็นดินอ่อนเนาะนี่ก็ถือว่าไถงามอยู่ ถ้าเป็นดินแบบนี้ บ่มีคลองเลย เนี่ยที่มันสิสิเป็นแบบ เรียบ เนียนเป็นเป็นเป็น เป็นพื้นเดียวกันเลยมันเถอะ อันมองมองกลางนี่ มองกลางนี่บ่ได้ไถเพราะว่า ไถแล้วตอนนั้น ที่มีคลิปขาดเนาะเอาขาดขาดมองนี้เนาะ ก็เลยไปไถข้างๆเนาะ ให้เบิ่งทั้งสองข้าง ก็ถือว่า เรียบเนียนดีอยู่ บ่มีคู่ เนาะ ดินทรายนี่ถือว่าผ่านแล้วถือว่าผ่านแล้ว ก็มื้ออื่นเช้ามื้อนี้มันก็ สิค่ำเนี่ยแล้วเนาะ มื้ออื่นจังสิได้ไป ทดสอบการไถอีกเที่ยนึง สิเป็นดินเหนียวมื้ออื่นมื้ออื่นจังสิได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ไถดินเหนียวมันจังก่อนงามมันจังบึบบึบบึบดี เดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งตอนตอนไถเนาะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปไถ เพราะว่ามันเป็นดินทรายซื่อ มันเป็นดินทรายซื่อแต่ว่าสิให้มาเบิ่งว่า คันเราปรับผานได้เนาะมันสิเป็น เนียนแบบเดียวกัน แบบนี้ไปเลย ไถแบบนี้สร้างบ่ได้เลี้ยง บ่ได้เลี้ยงตัว คันโยกเด้อ คือกดมาข้างหลัง กดมาข้างหลังคือตั้งให้มันพอดี กับผู้ใดกำลังไถอยู่ตอนนี้ก็ตั้งให้มันพอดีเด้อบ่แม่น โยกไปโยกมา ตั้งให้มันพอดีก็คือตั้งตัวนี้เห็นพอดี ตั้งตัวนี้เห็นพอดี เนี่ย ก็คือสิฮู้กันอยู่ ผู้ใดสิมาเฮ็ดกับสร้างเขียวไปเนาะ อ่ะสำหรับว่าผู้ใดว่ามันเขาเลิกโพด คันส่วงมันสิไถวานนี่มันสิเขาเลิกโพดเด้อ เขาเลิกโพด กะ มาปรับสปริง ปรับขึ้นเด้อให้สปริง ปรับให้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 เกลียวให้เกลียวมันหลาย คันมันเจียนให้ให้เกลียวมันหน่อยเนาะเกลียวทั้งไตเนาะ กะคือง่ายๆว่าสปริงแข็งสปริงอ่อนนั่นล่ะ ตอนนี้ผู้ใดสิไปไถว่าโอ้ ส่วงไถวานมันคือเขาเลิกแท้ให้มาเบิ่งสปริงเด้อ ให้มาเบิ่งสปริง ให้ปรับสปริงให้มันอ่อน โอ้ยให้มันแข็ง ให้มันแข็งก็คือ หมุนตัวนี้ขึ้นหมุนตัวนี้ขึ้นให้สปริงมัน บอกง่ายว่าให้สปริงมันหดขึ้น หดขึ้นบาดนี้ ขี้เมาขี้เมาทั้งหลังตัวคาถ่ายมันนี่เนาะ ตัวคาถ่ายนี่มันกะสิ กะสิบ่ ลงเลิกปานใดบอกง่ายๆละ ผู้ใดมีปัญหา อยู่ตอนนี้เนาะกะพอกุ๊กกิ๊ก คือกัน <laughs> ก็ก็เพิ่นเพิ่นก็สิเบิ่งคู่คลิปอยู่ <laughs> พอพอกูกิ๊กก็เบิ่งเด้อ คันแม่นฝนตกแล้วหน้าสิลมๆเจ้าก็บ่เบิ่งสปริงเด้อมันสิเข้าเลิกโพดเด้อ <laughs> ให้จะให้จะมาหมุนให้เกลียวมันให้ให้สปริงมันมันขึ้น ให้สปริงมันยับขึ้นน่ะนะให้สปริงมันยับขึ้นให้ให้ให้บอกง่ายว่าให้สปริงมันแข็ง คันสปริงมันยังอ่อนๆอยู่คือเก่า มันสิเข้าเลิกโพดตอนเราไถหว่าน มันสิเข้าเลิกโพด เข้าเลิกโพด มันกะ มันกะเปลืองแห้งรถเท่านั้นล่ะเนาะ เฮาก็บ่จำเป็นต้องเอาเข้าเลิกปานใด นั่นล่ะให้มาเบิ่ง เบิ่งตัวนี้เด้อคันยันนี่เจ้าไถเลิกโพด <laughs> ให้ให้มาปรับสปริงมันเนี่ย ให้มาเบิ่งสปริงมันเนี่ย แล้วก็มามันเบิ่งคัดท้ายมัน มาเบิ่งคัดท้ายมัน คันมันเริ่ม เป๋ไปทางซ้ายแล้วก็ให้ดึงขึ้นมา ให้มันเอียงไปทางขวานิดนึงเด้อประมาณสิบห้าองศาประมาณนี้ล่ะ ก็คือให้มันเฉียงให้มันเฉียง อย่าให้มันเขไปทางนี้เนาะให้มันเฉียงไปทางนี้ให้มันเฉียงไปทางทางล้อทางขวานิดนึง นะ มันมันก็สิเลียนเลียนตรงรถ รถบ่เป๋เอาง่ายๆ นี่ล่ะ คันเขาทั้งหน้าหลายก็คือเคยเฮ็ดคลิปมันล่ะเขาทั้งหน้าหลายก็ ปรับสปริงออก บ่แม่นปรับสปริงออกปรับตัวแขนกลางมันยืดออก ยืดออกคือยืดออกสิเด้ออันแบบนี้หดเข้า คันผาหนามันบ่ทันได้กินคันผาหนามันกินหน่อยกะ ปรับเข้ามาปรับให้มันหดเข้าให้มันหดเข้าให้เกลียวสองข้างนี่มันหดเข้า เท่านั้นล่ะ อีแตกเข้าธรรมดา กับตัวนี้ตั้งให้มันพอดีเนี่ย ตัวปรับ ตัวปรับตัวนี้ตัวปรับ ตัวเกลียวปรับที่มันอยู่กับ กับแขนโยกนี่เด้อปรับให้มันพอดี สำหรับผู้ใดสิไถหน้าวานผู้ไถหน้าหน้าวานตอนนี้มันก็สิเข้าเลิกปวด มันสิเข้าเลิกเพิดก็ให้มาเบิ่งสปริงหลัง ซะก่อนเป็นอันดับแรก นี่ละ บ่ต้องไปยุ่งกับมัน หู้เทิงหู้ใต้ หู้ลุ่มก็บ่ต้องไปยุ่งกับมัน ปานใด <laughs> ให้มาเบิ่งสปริง ให้มาเบิ่งสปริงให้สปริงมันแข็งไว้ ช่วงนี้ คันฝนตกแล้วคันเฮาเฮาไถนาหุ่นแล้วเนาะ คันว่าไถหว่านเป็นหยังมันเข้าเลิกแท้ นี่ล่ะให้มาเบิ่งสปริง ก็ คือสิเป็นมื้ออื่นมื้อนี้มันค่ำแล้วมื้อนี้ก็สิไป เก็บรายละเอียดไปจักหน่อย มื้อนี้ ตามมันค่ำ ละก็คือสิได้เป็น เป็นวันเสาร์พุ่นละ สร้างสรรค์คันเพิ่นเบิ่งอยู่ก็ได้ คันสิว่าสิไปส่งมื้ออื่นวันจันทร์ก็คือสิ คือสิบ่ทัน <laughs> คือสิบ่ทัน เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ไฟดับเนาะไฟดับเกือบเบิดมื้อ ก็ช่วงไฟดับช่วงยามมื้อเช้าก็สร้างกลับไปส่งรถ ให้ให้พ่อปัญญาเพิ่นเพิ่นมาตั้ง ตั้งแต่ไอ้ตั้งแต่ต่างจังหวัดแล้ว เนาะ ว่านนี่ก็ปีนข้าวสวยนำเพิ่น กินข้าวสวยกับ กับพ่อปัญญากับเมียเพิ่น เนาะ ก็ จั่งได้มาเฮ็ดช่วงบ่ายๆนั่นล่ะไฟมาพอดี มื้อนี้ก็เฮ็ดแล้วทุกอย่างแล้วล่ะระบบก็เหลือตั้งแต่เก็บงาน เก็บงานแล้วก็ไปทดสอบ ไถนาดินเหนียวลองเบิ่ง เท่านั้นล่ะเดี๋ยวไปจั่งสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง นี่เอาเอาไว้สั้นๆส่ำนี้